ทางเจ้าบ่าวด้วยนะครับ ความพิเศษแด่เจ้าบ่าวนะครับ เป่าเค้กด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับแสดงความยินดีนะครับกับทางเจ้าบ่าวด้วยนะครับในสักครู่นะครับเจ้าบ่าวจะได้แจกนะครับได้ตัดเค้กนะครับแจกผู้เกียรตินะครับทุกท่านเลยนะครับถึงแม้จะก้อนเล็กก็ตามนะครับแต่ก็มอบด้วยใจนะครับช่วงสำคัญนะครับขอเวลาอีกสักครู่หนึ่งบางท่านอาจจะไปสงสัยว่าเอ๊ะคู่บ่าวสาวนี่มาพบรักกันได้อย่างไรนะครับคืนนี้นะครับจะมา ซักฟอกประวัตินะครับให้เต็มที่เลยนะครับคงจะเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวก่อนนะครับ จุดแรกนะครับ ที่ได้พบรักกันที่รู้สึกว่ารักทางฝ่ายเจ้าสาวนี่คือน้องตั๊กเนี่ย เมื่อไหร่ครับ ขอมาอีกตัวนะครับ
ครั้งแรกก็พบตอน เรียนอยู่ มัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ
เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4เป็นคนมหาสารคามแล้วมาพบรักกันได้อย่างไร
คือตามจริงนี่มีเพื่อนที่เป็นคนบ้านคำเตยนะครับ
มีกามเทพนะครับ
แล้วก็ มาเตะบอลด้วยกันครับ มานอนบ้านเพื่อนพอดีก็ บ้านเจ้าสาวนี่คือเขาอยู่ข้างบ้าน เพื่อนพอดีก็เลยปิ๊งครับ
<laughs> เจ้าบ่าวก็เลยปิ๊งนะครับกามเทพก็คือเพื่อนมาร่วมงานนะครับวันนี้กามเทพ
แล้วก็ให้ เพื่อนครับขอเบอร์โทรให้ครับ
อ๋อให้เพื่อนขอเบอร์โทรนะครับ
ครับ
แล้วก็ปิ๊งเจ้าสาวนี่ปิ๊งตรงไหนประทับใจเขาตรงไหนครับ
ตรงที่เขาตอนนั้น สวยครับ แต่ตอนนี้ก็สวยแต่ก่อนจะตัวเล็กกว่านี้หน่อยนึง
ตอนนั้นสวยนะครับตัวเล็ก
แต่ตอนนี้
ก็ยิ่งสวย
ก็ยิ่งสวยกว่าเดิม
ก็ยิ่งสวยกว่าเดิมนะครับ ทางฝ่ายเจ้าสาวบ้างนะครับเป็นเจ้าสาว ครั้งแรกที่เจอกันที่เจอฝ่ายเจ้าบ่าวเจอพี่บุ๋มเนี่ยตกหลุมรักเลยหรือเปล่าหรือว่ายังลองใจลองเชิงกันอยู่
ลองใจ
ค่ะก็ ตอนแรกที่คุยกันก็ยังไม่เจอหน้ากันนะคะ แต่ว่าพอคุยกันไปสักพักหนึ่ง เจ้าบ่าวก็เลยเริ่มมาเจอหน้ากัน ก็ดูใจกันก่อน แต่พอสุดท้ายเจ้าบ่าวเป็นคนที่ take care ดีค่ะ โทรมาสม่ำเสมอค่ะ ก็ตั้งแต่ ก็เลยตกหลุมรักตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ
ตกหลุมรักเพราะการ take care นะครับฉะนั้นแล้วความสม่ำเสมอเท่านั้นที่ชนะใจสุภาพสตรีเมื่อกี้นี้สาวสวยนะครับมีคนโทรไปหรือยังครับ ถ้าไม่มีก็เริ่มแจกเบอร์โทรไล่เลยนะครับ วันนี้จะเป็นสื่อกลางให้นะครับฉะนั้นในค่ำคืนนี้จะไม่ถามอะไรเยอะแยะมากมายถามแค่นี้ก็คงจะพอแล้วแต่คำถามสุดท้าย ของเจ้าบ่าว จะให้พูด